สำหรับมื้อนี้เรื่องขี้นี่ไว้ใจเรา โอ้
บามัน พันอะไรพี่โก
ไหนอะไรบอก
บามันบอก
ชาโดเล่ แม่พันธุ์นี้ลูกดีที่สุดคือชาโดเล่ ถ้าเป็นครัวขุน พ่อมันต้องเป็นบรามัน จะเป็นลูกผสมครับ ถ้าเป็นวัวธรรมดามันจะให้ลูกใหญ่ไม่ได้ เพราะว่ากระดูกเชิงกรานมันเล็ก มันเป็นชาโดเล่มันให้ลูกใหญ่ได้
ชาโดเล่
แม่ชาโดเล่ พ่อจะเป็นบรามันถ้าเกิดว่าเราไอ้ ขุนโคขายอ่ะ
โอ้ยแตนตอดหำซะนะ
โอ้มันเป็นเส้นลวดน้อยๆเนาะ ใช่ ปูเจ้าหรือแข็งแรงเนาะปูเจ้า
มันบ่มีคนเฮ็ดเฮ้ยเจ้าบ่ยุกเนาะ เจ้าบ่สิย่องเขาแบบนั้นเนาะโอ้คนเฮานี่เนาะ
โอ้ยกำลังสีย่องอยู่ กำลังจะย่องอยู่
ก็ลองเจ้ามายกดูแต่เขาก็สวีวีวีอยู่แล้ว
โอ้หายห่วงเลย
โอ้คนนี้ย่
อย่าบอกใครเชียว
องใส่เป็นเนาะเจ้านี่เนาะ ใส่ผู้หญิงนี่นะ
เราเก่งเร็ว
มาตักแม่มาตักแม่
มาแม่มาตักแม่
โอ้โหงานเข้าแล้วพี่น้อง
ย่างเลาะอยู่หันบ่
จ้า
เปิดหำโซ่เสาไฟอยู่หัน
ปล่อยน้ำปล่อยน้ำ
อย่าไปเปิดด้วยนี่ อย่ารถอยู่ กระเป๋านะกระเป๋าอยู่หลังเจ้านะ
วันนี้ทั้งหมด30 กระสอบนะ
เอาบินจะกินไหม เอาจะกินไหมเนี่ย จะกินไหมนี่พี่แกะให้มินแล้วนี่ ให้แกะไปแล้วนิดนึง พี่กินแล้วใช่ไหม
เขย่ามือเสือ
ที่ญี่ปุ่นนะฮะข้าวโพดหัวละ ประมาณ30 บาทนะต่อหัวนึง ขายเป็นหัว
ไปมาเลย เยอะขนาดนั้น ว้ายไปยังไง มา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 
แกล้งแล้วแกล้ง
ไม่ห่วง
โอ้ย
แล้วพี่น้องแกล้งแล้ว
เดินทางไกลไว้ใจเรา
มาแล้ว
ไปทางไหนเดี๋ยวนี้
ไปพวกมัน
ก็สิวนทางไห้นกันโว้ย
โอ เดี๋ยวนะนี่นี่แข็งแรงแข็งแรง
เอาละมาทางนี้
เอาวิ่งก่อนรอบหนึ่ง โอ้โหเรียบร้อย
โอ้ เอาห้องเท้าหัวไปนำหมดเลย
เรียบร้อย
โอ้มาไฟสปาร์กเลย
เสียเงินเด้อนะเฮ็ดหัวเพิ่นฮักนั่น
ทำลายของพอดี
มาตักไปเหี่ยวกันนี่
นาน
มาแม่
ไปทางไหนแล้วบาดนี่
มันจะไปเปิดโซ่ธรรมศาสตร์เขาอยากไปโซ่คือกัน
เออเอามาสิแบกเนาะ
ไปไหนอะ
ปล่อยนะคอนด้าครับ
ปล่อยนะคนหน้า โอ้วิ่งเลยนะครับผม
แล้วสามรอบ
เอ้ยแน่ แน่
โอ้ยเนาะ
เก็บแห้งไว้ขนลงเลยเด้อ
ไปไหนแล้วฮะ
27
27 27แล้วพี่ โอ้อีก3
เอา30ก่อนบ่
นะครับกรอกเหมือนสอบตำรวจ
เอามันมาสอบแล้วเนาะ
ครับ
เออเอาได้การแก้ว
เท่าใดก็ยะ
ครับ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 
ประมาณ32
โอเคเลย
เดี๋ยวอาเพื่อนจีท่านเอาหรอก
ครับครับครับได้การเลย
ครับ
เริ่มจะไม่มีแรงแล้วนะผมเมื่อกี้ยังนะ
เอา
ไม่เอาได้ยังไง
เมื่อกี้มือเดียวนะตอนนี้ต้องประคองแล้ว
โอเค
โอเค
กูช็อตนี้หน่อย
เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่
เกี่ยวมา
เอ้
เกี่ยวมา
โอ้ยมันไม่ได้หลายปานนั้น
ย
เอา
มันน้อยเดียวนึง
พี่จะบอก
ของผมมันออกเป็นน้ำนะไม่ได้ออกเป็นก้อนนะ
กูจะเห็นภาพเลยเว้ย
มันไม่ได้เป็นตอนนะมันเป็นน้ำ
เอาใส่ดูนี่ใส่เนี่ยจะตักดูนี่
โอ้นี่ต้องดูผู้เชี่ยวชาญ
นี่
พอเองก็ทำชาชักอ่ะ
โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เอาเชิญว้าย
เกิดเหตุการณ์เล่นขี้แล้วนะ
เอ้า ไม่เข้าเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
หอมเป็นหอม ไม่เข้าเป้าเลยแต่มันเข้าตา
ไม่เข้าไหมเมื่อกี้เข้าไหม ลงไหม
ไปกูอยากเล่นน้ำ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย
เริ่มเล่นขี้แล้วนะครับผม
ตอนนี้กำลังสงครามขี้เกิดแล้วครับพี่น้อง
โอ้ย
ระหว่างนายพลกับนายพัน โอ้ย
โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ดูเอานะคุณผู้ชมนะ
หายห่วงหายห่วง โอ้ฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
มาเร็วแท้
โอ้ใครตรงมาแล้วนะฝนมาแล้วนะ
มาพอดีพอดี
วัวก็จะเข้าคอกนะมันฝนมานะมันไม่ได้นะ
วัวบอกว่าเร็วๆจะเข้าคอกแล้ว
เอาไปเสือ หนึ่งกระสอบสามกระสอบเอาไปจานจาน แล้วหายห่วง
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
เอาเลย เต็มที่
พูดเร็ว พูดแล้ว
ใจเอ็มใส่เนาะใจเอ็มเนาะ
ไปแล้ว
โอ้ย
ไปดูคลิปแล้ว
แค่เป็นกระสอบ
โอเคลุย สงสัยนะหมายเรื่องนี้ใช่ไหม
อ้าวฝนมาแล้วคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะ
ไปพร้อมฝนเลยเนาะเสือเนาะ
ฝนมาฝนมาแล้ว ได้3
ตรงดีเหรอว่าครับมีคนเก่งไงผม
ครับผม
เจ้าใส่หญ้ายังหญ้าเนี่ย
อย่างพี่กุหลาบครับ
กุหลาบแค่กุหลาบ
เอาลุงพันธุ์เก็บกล้องสิ
ก็เฮ็ดใส่หน้าเหรอวะ
บัวครับ
บังใส่หน้าเนี่ยออกง่ายง่ายตัว
มาตีสปริงเกอร์ครับ
เพราะว่าอาจารย์ผมนะ
ครับ
อาจารย์ผมเป็นผู้สอนกศนแป้งกุหลาบมันปลูกใส่หน้าเลย
แมนครับปลูกใส่หน้ามันจะ
มันจะเป็นขยะแพรกเนี่ย
ครับ
ตัดเป็นแปลงเป็นแปลงเลยแบบนี้ วนไปวนมาอยู่นะครับ
แมนครับ
อ๋อ
ผมมีเนเปียโคล่า
ได้เท่าไหร่นะ นี่เปียกับปากช่องหนึ่ง แล้วก็เอาไอ้ อิสราเอลเนี่ยผสมแต่พี่อิสราเอลมันซ่า
อิสราเอล มันต้องการน้ำหลายครับ
มันต้องแต่ว่าครับเอานั่นเอาน้ำตาลมาใส่เพิ่มกับไอ้ตัวไอ้ ปากช่องเอานะนี่เปียปากช่องอ่ะ มันจะเป็นตัวขุนไง
แต่ตัวนี้มี ถ่ายเคลื่อนขึ้นมา ถ่ายเคลื่อนขึ้นมานี่ก็ดี โอ้เป็นสั้นเป็นสั้นเลยครับ
ครับ อีกกระสอบดีพอ
ตัวนี้เนื้อครับ ตัวไทย มันอยู่ข้างใต้เลย เสร็จแล้วผมก็สิเอารถไถมา ตักใส่แปลงงา
อ้าวเกิดมาทั้งหลาย
เบิดบ่ครับ
ขอบครับ
ลุงพันถอยรถเข้าร่มไหมครับ มันจะได้ไม่เปียกเวลายกลง
บ่แห้งเนาะ
ไม่แห้งหรอก
ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
ถ้ามันเปียกก็พอดีนัว
ไม่ได้ขนาดนั้น
ตอนนี้หมาหน้าแต่นี่หว่า เหมือนกันนะลุงนะ
นะ
หมาหน้าแต่ที่โรงเรียน
ตัวอย่างครับ
ตรงไปทาง
อเมริกันเชฟเพิร์ด
ทางคุณธรรมคน
มาตำรวจ
ว่า
ของน้าแต่มีตัวหนึ่งนะ
อ๋อแต่ไม่ใช่อเมริกันเชฟเพิร์ด
อ๋อ
โอเค แอนจะไปสอบก็
33
33 33ได้เด้อ ก็
มาเป้าโดยตรงนะจมูกดีเลย
เป็นปุ๋ยขี้งัวนะครับ นอกจากว่าเรามาเอาปุ๋ยขี้งัวแล้วยังมีความสนุกสนานผ่อนคลายครับพี่น้องได้พูดได้คุยได้ตลกโปกฮากันไป นะครับ ทั้งหมดก็คือ เป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ในการมาเอาปุ๋ยคอกขี้งัว นะเพื่อไป บำรุงนะครับ พืชสวนครัวหรือว่า ดอกไม้นะครับ อยู่ลานองค์พ่อปู่ครับก็ต้องขอกราบขอบคุณทางคุณพี่อัมพรหอยฤทธิ์นะครับ ที่เพิ่นให้ความรักความเมตตาในทุกครั้งไป มาแต่ละครั้งนะครับ ก็ 5-6 ครั้งแล้วครับ ครั้งละ 30 กระสอบ ทุกครั้งไปนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงไว้นะโอกาสนี้อำนวยอวยพรให้มีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขกายสุขใจ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเงินไหลนองทองไหลมาปัญหาอะไรนี้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ลอตโต้แจ็คพอตนะครับทุกท่านนะครับ ขอบุญบารมีองค์พ่อปู่และไปฮอดไปถึงพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยเทินสาธุสาธุนะครับ ผมสบายดีครับ